เอาเลยครับก็ขอกลับนะฮะสวัสดีนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะฮะวันนี้อยู่กับผมนาย Zeroz นะครับวันนี้อยู่ในเกม Harvest Moon Animal Pirate Parade นะฮะ Pirate Parade นะฮะโอเคเรามาเล่นนะ part แรกนะครับผมโอเคเรากดปุ่ม A นะครับ ช่อมไปเลย คือเสียงเกมจะดังนิดนึงแต่ผมจะไปปรับให้เสียงผมมันนะฮะอ้าวเฮีย <laughs> เดี๋ยว นะฮะมาเริ่มกันเลยครับ คงไม่มี cursor เมาส์นะฮะเพราะว่าผมไปปรับเรียบร้อยนะฮะ โอเค ผู้หญิงผู้ชายเลยฮะเป็นตุ๊ดได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวมีผู้หญิงสองคนเหรอ มันก็ไม่ได้อ๋อผู้หญิงสองผมไงผู้ชายอะ อ๋อผู้ชายก็มีสองผมครับ <laughs> มีสองทรงผมเนี่ยครับ Choose your character เอา boy boy a boy นี่ a man เอานี่นะครับ boy คนนี้ฮะ คือตัวเกมเนี่ยจะ render อยู่ที่แค่ เท่าไหร่วะ 25 frame rate นะครับผม ซึ่งผมจะ render เป็นแค่ 30 นะ จะไม่เอา 60 frame rate นะครับ ซึ่งถ้าเกิด60 frame rate อ่ะ มันก็ยังไงอยู่นะ เพราะว่ามัน 60 frame rate กับ frame rate ตัวเกมแค่ 25 นะฮะ 60 frame rate มันก็จะแบบ ไม่ได้ผลอะไร ไม่ได้ผลมาก คือ render เปล่า ก็คือ 30 frame rate ก็เหมือนกัน Hey don't forget that we have to go to shoot อะไร ไปหา อะไรวะนางฟ้า Don't understand ตอนนี้เราได้ทำการมากลับมาที่ฟาร์มนะคือก็งงเหมือนกันว่าเนื้อเรื่องคืออะไรหาอ่านไม่เจอนะฮะ เฮ้ย อ๋อนี่มันถามชื่อครับแกชื่อแกอะไรนะชื่อคุณนี่อะไรนะลืมนะพูดอีกครั้งหนึ่ง นะโอเคถึงเวลาที่เราต้องคือเราผมมาใช้แป้นเล่นนะผมแป้นพิมพ์นี่แหละเพราะว่า ไม่มีจอยนะฮะก็เล่นใน emu นะ V ด้วยนะผม emu V นะ emu V นะครับโอเค R O 3 โอเคเรียบร้อย select yeah choose this name ah that right zero โอ้แน่นอนกู นี่ชื่อ Shan the เนี่ยชื่อของฟาร์มไอ้นั่น nice to meet you อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะยินดีที่พบคุณอะไรเงี้ยนะครับ มาจากอันนี้ใหม่ใช่ไหม ก็ถ้าเกิดมีอะไรก็ให้ไปถามมันอะไรประมาณนั้นครับ คือแปลก็ไม่รู้นะ แต่มันพูดประมาณนั้น เออแล้วกูรู้ได้ไงอะไรเงี้ย Well, let me start with this. What's your อะไรชอบอาหารอะไรอ่ะประเภทอะไรอ่ะ What is your อ๋อโอเค อาหารเนอะผมส่วนตัวผมชอบผักแล้วก็ผลไม้มากครับ นี่มีชีสแล้วก็ไข่แล้วก็คิดอะไรสักอย่างเอานี่แล้วกันAnd where you อ๋อแล้ววันเกิดล่ะเดือนเกิดกู summer แล้วกันนะ summer sale นะฮะประมาณต้นเหรอหรือว่ากลางหรือว่าตอนจบเอาประมาณกลางแล้วกัน คือกลางๆแล้วกันนะ เข้าใจละ I see ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วแหละเออนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปที่ฟาร์มนะครับผม โอเค นั่งรถม้าไปนะครับ อันนี้ก็บ่นพร่ำพร่ำไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ก็จริงๆเกมเนี้ยมีคนมาขอให้ cast หลายครั้งแล้ว ไม่ใช่หลายครั้งด้วยสิ แบบตื้อมาใน Fanpage ด้วยนะ ก็เลยเออก็ cast แล้วกันนะ เออ นะครับผม โอเค เฮ้ย ไม่ฟังครับ ไม่ฟัง หลับ Listen to me ไม่ฟังเหรอ โมโหเลยตัวไอ้แมลงวันเมื่อกี้ <laughs> แมลงวันเมื่อกี้เอาบินวนเลยเอาเฮ้ย โอเค ถึงจุดหมายแล้วครับ นะ จิก <laughs> งง bye bye อ้าวมึงพูดภาษาใบ้กันเหรอวะ โอเค แล้วก็วิ่งไปที่บ้านเรา โอ้โห นั่นบ้านเราเหรอ นี่คือฟาร์มเราใช่ไหมโห เละมากครับ โอ้โห เป็นอะไรที่เละมาก นะฮะ โอ้โห จุดจุดจุด <laughs> รับไม่ได้ บ้านเป็นแบบนี้ อ้อ รู้สึกว่ามีชิ้นส่วนอะไรออกเต็มไปหมดเลยเนี่ย Hello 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 โอเค นี่คือ Hi คุณคือ Zeroz ใช่ไหม อ๋อยินดีต้อนรับเข้าสู่อะไรเมลมอลเชนิฟาทาวอะไรสักอย่างนะเออ ฉันชื่อ <sighs> เอาเมลอน เมลอน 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 อะไรสักอย่างเนี่ยขอไปอ่านตัวละครเนี่ยครับ เกี่ยวกับฟาร์มนี้ อ๋อ ไอ้นั้นมันเป็นชื่อนามสกุล มาริตัน มาริตันทุกอย่าง อันนี้คือฟาร์มเรานะ นี่มันเยี่ยมไปเลยนะ Zeroz เออ You get a home and land of free. What a town. ตกใจครับเออ โอ้เกือบลืมไปแน่เออคุณจะทำเงิน 5,000 บาท เพื่อที่จะ อะไรฮอลแลนด์ ไอ้แมลงวันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้ แล้วก็ฉันมีอะไรจะให้ มันเป็นแผนที่ ฉัน แน่ ฉันคิดว่ามันน่าจะช่วยคุณได้นะ เป็นแผนที่ เย้ got map กดบวก <laughs> กดบวก to use is มันคือกดบวกนี่กดตัวอะไรวะงง ยักหน้าทีหนึ่ง แล้วก็ แล้วนี่มีอะไรจะให้ นายต้องการอ๋อนี่น่าจะเป็นพวกจอบพวกอะไรหรือเปล่า เริ่มต้นนะฮะนั่นไง เป็น farming set นะฮะเป็นเอาไว้ที่ทำฟาร์ม set นะฮะ นะครับแล้วก็นี่ก็บ่นพร่ำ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 ไว้นะฮะ คือเกมเนี้ยไม่เคยเล่นนะฮะเราไม่รู้เนื้อเรื่องฮะมาครับผม ไม่รู้เรื่องเลยคือ map อะเดี๋ยวเราสมัยต้องเดินงงแน่นอนฮะ คล้ายๆกับ ไอเนี้ยฮะHero of Bebele อะ <laughs> คือต้องเดินงงนะฮะ It is a way to get Ganamon mine อันนี้น่าจะเป็นที่ขุด แถวที่ขุดแร่ต้องไปหาที่ขุดแร่แล้วเรา อ๋อ nice stop by town บาบาบา lady โอเคนั้นก็ไปครับขอแยกตัวไปฮะ ทีละงั้นเราไป เริ่มทำฟาร์มดีกว่าอ๋อ ตั้งชื่อฟาร์มตั้งชื่อฟาร์มยังไม่ใช่เริ่มทำฟาร์ม ตั้งชื่อฟาร์มดีกว่านะ ก็จะเป็น Z E เอ้ย R นี่นะโอ้โหดีนะที่ แล้วตัว Z ตัว Z ตัวไหนดี ตรงนี้ตัว Z อย่างนี้แล้วกันนะฮะฟาร์มเราชื่อซีโร่ไปเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะมีนี่ด้วยงงงซีโร่ฟาร์มโหนี่มันเป็นชื่อที่ดีมากเลยเนี่ยเยี่ยมมากเลย เขินเขินตัวเขิน พวกเราไปหาไอ้นี่กันเถอะนะฮะที่อะไรอะ area สักอย่างเนี่ยที่บ่อน้ำนะฮะ แล้วก็ไปขออะไรนี่มันมุ่งมั่นมากปะ <laughs> แล้วก็มองไปที่บ้าน เอาได้เอาละเรารีบไปหาไอ้นั่นกันเถอะ จุดจุดจุด ย่า แล้วก็เดินเข้าไป อ้อ เฮ้ยซีโร่มึงไม่ฟังกูเลยใช่ไหมเนี่ย มึงไม่ฟังกูเลยฟังอะไรอีกกูแบบใช่มัน เนี่ยดูภาพครับจะกระตุกเงี้ยมันไม่ใช่กระตุกแต่มันเป็น frame rate ของเกมมันอยู่แล้วอ่ะมัน render มาแค่นี้เอ้ยแต่มันดีนะดีเอ้ยแต่มัน drop กว่า Playthrough นะ Playthrough นี่อยู่ที่60ตลอดนะฮะต้องบอกไว้เลยว่าทีมนี้นี่ noob เอ้ยโปรแกรมนี้นี่ noob นะครับ กด1เพื่ออะไรบาบาเอานี่คือสอนใช่ไหมโอเค เข้าใจนะฮะ Basic Control นะครับวิธีการควบคุมนะฮะกดไอ้นี่เมนูเพื่อช่วยได้นะมีตัวช่วยด้วย โอเค โหแม่งเข้า intro เกมก็90นาทีเอ้ย9นาทีแล้ว90พี่นี่เป็น ต้องบอกว่า บ้านนี่โล่งมากครับ โอ้ นี่ในกระเป๋า นี่ toolbox นะฮะ ในกระเป๋า ในนี่ไม่มีเลย โอเค เดี๋ยว Diary ขอ save ไว้ก่อนแล้วกัน Check in with system memory V system check in check in file โอเค ขอ save Do you want to save อ่ะแน่นอนอันนี้แน่นอน โอเค save complete เอาไปครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปหาอย่างอื่นนะฮะ ทำอย่างอื่น ปลูกผัก ปลูกดำนา ปลูกปะการังนะฮะ โจะโจะไปเลย เอาไปข้างนอก ตืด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  Zero Farm โอเค ตึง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 นี่อะไรเนี่ย นี่เป็นฟาร์มไก่หรือเปล่า อ๋อกรุก มันฟาร์มไก่นั่นไง กูว่าแล้ว โอเค ตรงนี้มีอะไรฮะ อ๋อ เอาไว้เก็บอุปกรณ์นะ พวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเค ตอนนี้อย่าพึ่งครับ เดี๋ยวค่อยออกหาซื้อใคร Zero Farm มึงต้องขึ้นนี้ตลอดเลยเหรอ มันรู้สึกขัดขัดตุ๊กตาไงมัน วัว แต่ก็ต้องขึ้นเป็นวัวอีกอ่ะ บะเรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรอ่ะ นะ ไม่มีเลย เงียบกริบ และแมลงวันนี่มันจะบินตามกูทำไมวะเนี่ย ตื้อดื้อดึง นั่นไงกูว่าแล้ว ปะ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  โอ้โห แล้วถังนม ถังนม ล่วงเต็มเลย เอาช่างมัน โปเกมอนเกงเกร่ เอาเว้ย เดี๋ยว ปุ่มเลขหนึ่ง เลขหนึ่งคือ ฮิวตัวเออ๋อ talk to อันนี้ คุยกับไอ้นี่หน่อย โอเค cancel ไม่ต้องคุยกับไอ้นี่ก็ได้ โอ้ ไร้สาระ โอเค หยิบขึ้นมาครับ เรียบร้อย นี่เป็นหัว เขาเรียกว่าอะไรวะ ถั่ว เอ้ย ไม่ใช่ถั่วดิ เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยว ลืมมันนึง ขอนึกก่อน อันนี้เป็นที่ขายปะ โอเค ที่ขายก็ขายไป โอ้ ขายอย่างงี้ด้วยเหรอ เจ๋งว่ะ อ๋อ ต้องใช้ อ๋อ มันเป็นน้ำ เราต้อง เอา เฮ้ย ไม่10 โมงแล้ว ชิบหาย เราไปหาเดินเล่นดีกว่า แล้วหมุนยังไงวะ หมุนในเนี่ย หมุนมุมกล้องไงวะ หมุนไม่ได้ ชิบหายละ ตืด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  เดินเล่นก่อน เดินเล่นก่อน นี่เรามีอะไรบ้างเนี่ยฮะ โอ้ย นี่อะไร เก่ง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 เนี่ย เพื่อความบันเทิงอะ เคาะไปกันแหละ ไปไหนวะ สักครู่ฮะ เรามาทางนี้ก่อน อ้าว แม่น้ำ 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 ตืดดืดดึง มีแหลกนิดนึง โอเค นี่อะไร เอาที่ขายอีกแล้ว ที่ขายหรือถังขยะวะ น่าจะเป็นที่ขายครับ เพราะว่าถังขยะนี่คงไม่มีอยู่ในนี่หรอก โอเค อยู่ในบาร์ใน โรงวัวครับ คงไม่มีนะ นี่อะไรเนี่ย เดินมา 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 เดินมาฝั่งนี้ ฮัลโหล มีนกด้วย ขอเดินดูรอบๆก่อนนะยังงงอยู่แมป เร็วเร็ว ทางลาบยาวไปเลย ตึง ตึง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  ตึงตึงนะครับรับชม 1080 ได้สบายๆนะครับผม แต่ไม่ใช่ 60 frame rate แค่นั้นแหละ ตึ๊ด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  เร็ว โอเคเข้ามาในตัวเมืองแล้วฮะ ตัวเมืองโอ้โหสีวิไลมากครับ เมืองเหมือนเจริญมากเลยดูน้ำดินิ่งนิ่งมาก โอ้ดูเหมือนว่าจะเป็น town hall นะซีโร่ โอ้ เว้ยทำไมมันกว้างขนาดนี้ มองได้ไกลมากเลยเนี่ย มองได้ไกลมากครับมองไปอุ้ยนี่อะไรนี่มันร้านถ่ายรูป ฮัลโหล สตูดิโอโอเค เป็นกล้องเหมือนพวกอะไรถ่ายรูป อ้าวเรามองโอ้โห เอามีลุง ลุงเขาเช็ดกล้องอยู่อ่ะ โอ้ยยินดีต้อนรับ Welcome รู้สึกว่าจะเป็นคนมาใหม่ใช่ไหม ดีเลยนะเนี่ยยังหน้ายังเด็กยังเด็กอยู่เลยเนี่ย จากหน้าสองทีนะครับA farm well โอ้โชคดีมากเลยเนี่ย โชคให้โชคดีประมาณนั้นนะครับMy name ชื่อซิมอนนะฮะเป็น been running อ๋อ อายุ15เหรอ What the fuck I believe I can fly Oh at a welcoming present อ๋อมีอะไรจะ present นี่ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หรือ present วะเซอร์ไพรส์เนอะอ้าวได้กล้องเก่ามา โอ camera you can take อ๋อสามารถถ่ายรูปได้หรือว่าเข้ามานี่ได้อีกนะฮะแล้วแต่เลย โอเค ได้ไอ้นี่มาฮะ กล้องถ่ายรูป camera has been at help menu help menu โอเค คือยังไงอะ มาลองถ่ายรูปกันหน่อยไหม basic control sheet camera นี่ นะครับ กด A เพื่อหยิบขึ้นมาแล้วหมุน แล้วกด A ครั้งเพื่อถ่ายนะฮะ โอเค เข้าใจแล้ว got it ฮะ เชฟเอาไปทำเป็นรูปนั้นได้ด้วยเหรอ อุ้ย ไก่ย่าง เจ๋งมาก เจ๋งมาก โอเค เอาพอก่อน พอก่อน ไปทางนอกก่อน ไปทางนอก ข้างนอกน่าจะมีที่ถ่ายอยู่นะ เกลียดตรงนี้มากเลยนะเกลียดมากเลย เดี๋ยวนะ กดตัวอะไรนะอันนี้ ชึบ กด A โอเคหันไปมุมไหนสวยวะ นี่มุมนี้นะกด A ครั้งหนึ่งเช็ค โอเคน่าจะพอแล้ว เก็บ แม่ดูอย่างอื่นดีกว่าครับ ตรงส่วนนี้คืออะไรฮะ เป็นร้านอะไรวะเปิดเวลา8 โมงอุ้ยร้านแต่งตัวเอ้ยเชฟแต่งตัวได้ด้วยไก่ย่าง อ๋อ มาดูครับมาดูว่าร้านนี้มีอะไรเนี่ย เว้ย โอ้สวยงามมากเฮ้ยใคร ทำไมเกมนี้หน้ามันกลมๆวะ รู้สึกกำลังจะดูชุดหรือเปล่า เดินมาครับ โอ้ ลืมปิดนะมันลืมปิดนะฮะ ขอโทษนะจริงๆอ่ะมันไม่เปิดหรอกนะ เฮ้ยอยากตัวนี้ไม่น่ารักว่ะ แต่ได้ nice to meet you อู้น่ารักมากคนนี้ โอ้นี่ไอ้ทำไมตัวเอกมันไม่พูดเลยวะ คืองงมากพระเอกเป็นใบ้ไง แต่ลูน่า เธอไม่มาที่นี่บะแบ ฉันรู้ แต่พวกเราไม่สามารถปาบาปาไปได้ คือแมลงวันแม่งหลับแล้ว <laughs> I'm sorry ต้องให้มาได้ยินเรื่องอะไรบาๆแบบนี้นะต้องขอโทษด้วย เราได้มาแล้วครับ อะไรหยินกับหยาง ใช่ปะวะ น่าจะหยินกับหยางอะไรสักอย่างงง แล้วชุดเนี่ยซื้ออะไรได้บ้างอ่ะ ชิวิลลี่ ชุดก่อนเลย ชุดมันคืออะไรฮะมันคือ ไม่มันคืออะไรวะมันเป็นหมวกใช่ไหมแล้วก็เป็นชุด ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อครับตอนนี้เรายังไม่ได้แต่งตัวเฮ้ยนี่คุยกันนี่ก่อน Morning น่ารักมากคนเนี้ย แต่ใส่กระโปรงประเด็นคือกระโปรงมันยาวไปนะ ไปเราไป อีกที่หนึ่งดีกว่า ตึงตึงตึง เอ๊ะไม่เอา ขึ้นไปข้างบน แมลงวันตามมาเร็วๆอันนี้รู้สึกจะเป็น ร้านอะไรหมาอะไรวะ อ๋อโรงเรียนนะครับสครู ก็ไม่มีอะไรนะ ถือว่าว่างเปล่าโอเคออก ไม่มีอะไรก็ดีไปฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลายืนคุยกับ ตัวละครในเกมนะ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ก่อน มีอะไรอีกหรือเปล่านี่อะไรฮะ อ๋อนี่เป็นบ้านคนปกตินะไม่น่าจะมีอะไร ไม่น่าจะมีอะไร อ้า มันล็อกอ่ะ เข้าไม่ได้โอเคเข้าไม่ได้ก็ไม่เข้า ตึงนี่อะไรฮะ โอ้จะเป็น ที่พักหรือเปล่า โรงแรมอะไรเงี้ย โอกาลีน่าอะไรสักอย่าง น่าเป็นโรงแรมครับ กำลังทำอาหารกันอยู่ด้วย เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นใครอ่ะโอ้โห เกือบสวยละอีกนิดนึง โอ้รู้สึกกำลังจะทำอาหารนะมันยากมากนะสำหรับฉันเนี่ย เฮ้ยมันบ่นกันนะ อ๋อโหคนใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยขอโทษนะ ที่ต้องให้เห็นอะไรแบบนี้ นะครับฉันชื่อ อะไรวะ โยเลนดาแล้วก็ เอ้ยโยเลนไอ้นี่โยเลนดาอะไรสักอย่างโยเลนดาในทุกมินอยู่ยินดีที่เราจะครับ ฉันชื่อ มายานะฮะมายากำลังมาฝึกทำอาหารที่นี่ <laughs> โอเคเข้าใจละ แล้วก็ยืนคุยกันสักพักหนึ่งฮะ ซีโร่เหรอโอเค nice to meet you ยินดีที่รู้จักนะ กระกลม อันเนี้ยมันเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นโรงแรมวะงงเริ่มงงสับสนกับพวกมึงแล้วเนี่ย แล้วพวกเราจะทำให้มันดี แต่ everything is back normal soon ประเด็นคือไอเกมนี้มันภารกิจคือทำอะไรกูจะได้จบๆไปฮะ มีของจะให้ด้วยชัดเค เย้ มันคืออะไรสักอย่างครับได้มาจากชาวบ้านนะชาวบ้านชาวเมืองนะ โอเคขอบคุณครัช นี่กำลังทำอาหารอยู่ใช่ไหม ไม่มีโอเคเข้าไม่ได้ก็ไป ไปไหนดีโอเคครับเดี๋ยวว่าผมขอ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะรู้สึกว่าจะ20นาทีแล้วโอ้สวัสดีมายาเมย่าเมย่ามายามายา ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคบายครับ